ขณะนี้นะคะขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนะคะถึงแยกพญาไทจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยาค่ะ หลังจากนั้นนะคะขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพก็จะเคลื่อนผ่านบริเวณกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์และวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร และหลังจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนราชดำเนินมุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ กิตกิติยากร ธิดาผู้สูงศักดิ์แห่งราชสกุลกิติยากร สู่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ องค์ราชินี คู่พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทย
วิมาลาลูก แม่ขอตัวไปนั่งแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ
รักแผ่นดิน ศิลปิน ไทย
ค่ะแม่
และเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะคะ
จ้ะ
การอนุรักษ์ผ้าไทย การพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในถิ่นทุรกันดาร ประการทรงงานเฝ้ารอรับเสด็จค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของผู้นำและสถานประชาชน การอนุรักษ์วัฒนธรรม
แม่คะ แม่ ดูนี่สิ อะไรหรอวิมาลา
ธิบดีจิกเมเคเซอร์นำ
นั่น พรชัยค่ะแม่ เขากำลังจะยืนตากฝนอยู่นะ แล้วพรชัยกำลังจะร้องไห้
ทรงเป็นพระ
จริงด้วย
ของปวงชน
แบบนี้แม่จะไปดูไหมเนี่ยลูก ค่ะ
สมาชิก
จ้ะ เดี๋ยวแม่ไปเอากางห่มมาก่อนนะ
นายุพัฒนา
เจ้าค่ะคุณแม่
สูงสมาชิกคณะทูตานุทูตและคนนอกจากนี้ก็ยังมีผู้นำจากนานาชาติยังได้ถวายพระราชสักการะและแสดงความอาลัยด้วยเช่นกัน ซึ่งการแสดงความอาลัยจากนานาชาติเหล่านี้นะคะสะท้อนถึงพระเกียรติยศอันสูงส่งและพระราชกรณียกิจที่ทรงแผ่ไพศาลไปทั่วโลก
พรชัย เป็นอะไรไป ทำไมจู่ๆก็มายืนร้องไห้กลางฝนแบบนั้นล่ะ
มารดาแห่งอาณาจักรไทยอย่างแท้จริง
ผมเป็นห่วงลูกวิมาลาจังเลยอ่ะ
ชาลีพัน
โอโอเอโอเอ พรชัยไม่ต้องร้องไห้หรอกนะ วิมาลาเขายังอยู่อยู่นะ ไป พรชัยไม่ต้องร้องไห้ที่กลางฝนเลย เดี๋ยว
ผ้าไทย
เลียมไปดูเองจ้ะ
สี
มา
โตพิมาน
เข้าวัง ครับ
ถวายน้ำสรงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นรถนำขบวนนะคะตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพและรถยนต์พระที่นั่งของพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่พาพลชัยเข้ามาในวัง ไม่เป็นไรค่ะลูก พรชัยแล้วขอโทษ ผมก็ขอโทษเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ เฮ้ย
ราชประเพณีนะคะการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพนั้น
เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะ ไม่ต้องขอโทษกันแล้ว แต่พรุ่งนี้แม่ขอไปงานศพพรุ่งนี้แล้วกันนะ
กำหนดการ
ค่ะแม่
ดังนะคะ สิบสองนาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม ห้านาฬิกา พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม สิบแปดนาฬิกา ประโคม
วีรันลูก หลับให้สบายนะลูก
นะคะที่มีความก้าวหน้า
แม่ขอให้
ทัดเทียมกับการเรียนในวิทยาลัยระดับประชาคมระหว่างประเทศแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น
ลูกวีรันลูกกาลิน มีวิญญาณสองพี่น้องกันนะ
ทางด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณสุข
สาธุ ขอให้วีรันกับกาลิน
การศึกษา และการฝึกอาชีพ
หลับให้สบายขอให้วีรันกับกาลินขึ้นสวรรค์นะคะ
พระองค์ยังทรงเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญ ให้แก่พสกนิกรในทุกภาคส่วนของสังคมค่ะ ในด้านเศรษฐกิจและการส่งเสริมอาชีพค่ะ ทรงมีพระราชดำริและพระราโชบายสอดคล้องนะคะกับพระบาท และผู้ยากไร้
เป็นยังไงบ้างแม่ตอนนี้อ่ะไปวัดดีไหม
ของการศึกษา
แม่ไปวัดดีเหมือนกันนะจ๊ะ
พระราชฤทัยในด้านการศึกษา
แต่แม่
การศึกษาในระบบโรงเรียน
เออ
เช่นพระราชทานทุน
อะไรหรอ
นักเรียน
วันนี้แม่มีข่าวดีจะบอก
พระราชทาน
อะไรหรอ ศรีสลา ฟื้นมาไม่ตายแล้วค่ะ
ทรงรักโรงเรียนและในพระบรมธรรมชาติ
ฮะ
สามารถ
อะไรนะแม่
น้ำเสมอมานะคะ
ศรีสลา
เริ่มโครงการอนุรักษ์
เขา ฟื้นมาปุ๊บแล้ว
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ศรีสลาก็ไม่ตาย ฟื้นมาได้แล้ว
พระราชปณิธานแน่วแน่
<gasps> จริงด้วยแม่ หนูจะเป็นลม
การ
โอ้ย
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
โอ้ยวิมาลาวิมาลาเป็นลม
โดยเฉพาะทรัพยากรที่เป็นป่าไม้
เป็นยังไง
ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ นอกจากทรงห่วงใยไปถึงทหาร ตำรวจ ราษฎรอาสาสมัครทั้งหลายนะคะ ที่ต้องประสบเคราะห์ร้ายจากการป้องกันประเทศชาติ
หลังจากศรีสลาเดินมาหาลูกวิมาลาแล้ว แล้วคุณเลียมก็เดินมา แล้วจู่ๆศรีสลาก็มากราบขอโทษคุณเลียมต่อชีวิต แล้ว วิมาลาเรียนจบวิทยาลัยปริญญาเอก แล้ว คุณเรียมก็มีรับเชิญ ผู้ปกครองนักเรียน วิมาลา ได้จะกลับวัง แล้วก็มีความสุข แล้วคุณชายสังขาร ก็ดีใจนะ ที่ลูกวิมาลากลับ มาจากโรงเรียนวิทยาลัย แล้วก็ได้ช่วงเวลาจากปีที่แล้วตลอดไป ฉันขอขมาคุณหม่อมศรีสลานะคะ ที่เกิดมาตั้งแต่ปีแล้ว ฉันน่ะ ก็มีความสุขมากๆแค่ไหนนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เฮ้ย ขึ้นมานั่งกับหม่อมปะ จ้ะ ดิฉันขอขมาแม่ผู้ให้มีความสุขนะคะ ขอโทษนะคะแม่ แต่หนูสิ่งที่จำเป็นต้องทำ มนธรรมเป็นความรู้นะคะ ครับ ผมก็ดีเหมือนกันนะครับ ค่ะ และขอยกไหว้แม่ที่สุดนะคะ ที่แม่ต้องรู้ มีความสุขที่เป็นมูลธรรม แม่ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะลูก ค่ะ ขอให้ลูกสองคนเป็นคนดี มีความสุข มนธรรม เป็นความรู้ สิ่งใดมีความสุขนั่นแหละนะคะ พรชัย อะไรหรอ ดีใจนะ ที่จะมาเราสองคนมาเป็นคนดีกัน มีมนธรรมกัน แล้วคุณแม่เลียมก็ดีใจที่สุดนะ อืม พี่ก็ดีใจเหมือนกันนั่นแหละนะ รู้เปล่าว่าที่จริงแล้ว เอิมคุณแม่ก็เป็นคนดีกับเราสองคน มีความสุขกันมากนะ เออ ฉันก็ดีจริงนะ แต่ฉันล่ะก็ต้องได้พบรักกันตลอด อืม น่าจะใช่ดูนะ ค่ะ คุณชาย คุณชายเจ้าค่ะ อ้าวศรีสลาเป็นอะไรเหรอ ทำไมจู่ๆศรีสลาก็ร้องไห้แบบนั้นล่ะ ดิฉันขอโทษนะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องทำ มีมนธรรม ศรีสลาก็กลับมาขอโทษคุณเลียมแล้ว ฉันก็รักคุณชายที่สุดนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกศิสลา ยังไงก็รักกันที่สุด คุณเลียมกับคุณศิสลาก็รักกัน หม่อม หม่อมศิสลาก็รู้ได้แหละนะ พี่น่ะก็ต้องรักกัน เจ้าค่ะ ฉันก็รักเหมือนกันนะจ๊ะ ฉัน ฉันจะร้องไห้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องก็ได้นะครับ เจ้าค่ะ คุณแม่เจ้าขา มีอะไรหรอ วิมาลา คุณชายสังขาบกำลังจะบอกว่า วิมาลา ก็เรียนวิทยาลัยเก่งแล้ว จริงเหรอ ฉันก็ดีใจเหมือนกันนั่นแหละนะ เออ เดี๋ยวค่ะแม่ อะไร แม่ไปบอกคุณพ่อสังขาบหน่อยสิ ว่าพรุ่งนี้เราสองคนกำลังจะแต่งงานกับคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อนะ จริงเหรอลูก จริงค่ะแม่ ขอบคุณวิมาลามากๆเลยนะ ที่จะมาแต่งงานกัน จ้ะ นั้นเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะไปบอกคุณชายสังขาบก่อนนะ เจ้าค่ะ คุณชายสังขาบ อะไรหรอ ตอนนี้ลูกวิมาลาจะบอกว่า บอกว่าอะไร พรุ่งนี้วิมาลาจะจัดงานแต่งให้เราสองคน คุณชายสังขาบกับเรา จริงเหรอ จริงสิ พี่ดีใจจริงๆ จะได้จัดงานแต่งแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ดีใจไหมจ๊ะ ดีใจจัง ดีใจที่สุด ฉันล่ะ ก็ต้องได้รักกันตลอดค่ะ ครับ